สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันนะคะอ่าในงานสร้างสรรค์ของเราวันนี้นะคะ จะเป็นนาฬิกาแบบนี้นะคะ เด็กๆสังเกตดูบางคนนะคะ จะได้ลวดลายนาฬิกาไม่เหมือนครูนานะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะอ่าบางคนก็จะได้เป็นลายดาวแบบนี้นะคะ บางคนนะคะก็จะได้เป็นแบบไม่มีลายเลยนะคะ บางคนก็จะได้แบบลายตรงแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็ระบายสีเหมือนกันนะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือกรรไกรกรรไกรนะคะ เด็กๆก็ต้องอะไรคะ ระวังตอนที่ตัดนะคะ และก็สีไม้นะคะ เราจะระบายสีพร้อมกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเราไประบายสีพร้อมกันค่ะ ค่ะเด็กๆคะอ่าเด็กๆดูนะคะลายนาฬิกาของเรานะคะ บางคนนะคะก็จะได้ลายวงกลม ลายดาวนะคะ ไม่มีลายแล้วก็ลายเส้นตรงแบบนี้นะคะอ่า เดี๋ยวครูนานะคะจะเลือกระบายสีลายวงกลมนะคะอ่า ส่วนคนที่ได้ลายอื่นก็คือระบายสีเหมือนกันเลยนะคะ เมื่อกี้ครูนาบอกว่าไงคะ คนที่ได้อ่าเรือนที่ไม่มีลายระบายสีเลยก็ได้ หรือจะวาดลายเองก็ได้นะคะ อ่ะวงกลมนะคะ เด็กๆก็เอาสีมานะคะ ระบายสี ตามวงกลมนี่เลยค่ะ อ่ะแล้วก็เปลี่ยนสีนะคะ ให้เป็นลายนาฬิกาสวยงามเลยนะคะ ให้เด็กๆระบายสีของตัวเองนะคะ ค่ะเด็กๆคะเมื่อระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกรรไกรนะคะ มาตัดตามเส้นสีดำนี้นะคะ อ่านี่นะคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย อ่ะตามเส้นสีดำนะคะ เด็กๆ ตอนตัดนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ ตัดช้าๆตามเส้นสีดำนะคะ ใครที่ใช้กรรไกรใหญ่นะคะ เด็กๆก็ต้องระวังนะคะ อ่าเรียบร้อยค่ะแต่เด็กๆดูนะคะ จะมีเส้นสีดำตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆวัดที่มือเด็กๆก่อนนะคะว่า ได้ตรงไหนนะคะ ค่ะเด็กๆคะได้แบบนี้แล้วเด็กๆเห็นเส้นสีดำไหมคะเด็กๆต้องเอาไปวัดที่มือแขนเด็กๆก่อนนะคะอ่าถ้าเด็กๆวัดเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็ตัดเลยค่ะของครูนานะคะก็จะมือใหญ่นะคะครูนาก็จะตัดเส้นสุดท้ายเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะนาฬิกาเอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะนี่เป็นนาฬิกาอะไรคะ อ่านาฬิกาข้อมือเดี๋ยวเราจะมาใส่พร้อมกันค่ะ ค่ะเด็กๆเป็นไงบ้างคะเมื่อกี้เราได้เป็นอะไรสีอะไรคะ อ่าระบายสีนาฬิกาอะไรนะคะ อ่านาฬิกาข้อมือโห มีลวดลายสวยงามเลยค่ะเด็กๆของเด็กๆเด็กๆระบายสีเสร็จหรือยังคะอ่าถ้าเสร็จแล้วเด็กๆก็ตัดเสร็จแล้วนะคะวิธีการใส่ง่ายๆค่ะเด็กๆก็เอามาประกบกันแบบนี้เองนะคะก็จะได้เป็นนาฬิกาข้อมือแบบนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปคู่กับนาฬิกาข้อมือมาให้คุณครูนาดูด้วยนะคะวันนี้ครูนาขอลาไปก่อนค่ะ